ซึ่งหลังจากที่นายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแถลงเปิดใจไปแล้วนะคะก็มีกลุ่มบุคคลกลุ่มสตรีเนี่ยเดินทางมาให้กำลังใจด้วยที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนายกรัฐมนตรีก็ออกมาคุณยิ่งลักษณ์ออกมาแล้วก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนให้กำลังใจกันในการทำงานต่อไปก็ถือว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะโศกเศร้าด้วยชื่นมื่นด้วยเป็นการให้กำลังใจกันด้วยแต่วันนี้ค่ะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีการมอบหมายให้กับนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพร้อมกับยื่นเรื่องค่ะให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ให้ทำหนังสือไปถึงศาลรัฐธรรมนูญโดยจะเป็นการสอบถามเนี่ยแหละค่ะว่าการที่วินิจฉัยว่ารัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการลงมติในการโยกย้ายนายถวิลนั้นจะต้องสิ้นสภาพไปแล้วถ้ารัฐมนตรีบางคนที่มีการโยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่นๆแล้วจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่โดยเป็นการเปิดเผยจากนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ออกมาแถลงข่าวพร้อมด้วยนายธงทองจันทรางสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาตั้งข้อสังเกตค่ะกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งจำนวนเก้าคนด้วยกันพร้อมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งมีรัฐมนตรีบางคนนั้นได้พ้นจากตำแหน่งเดิมไปแล้วขณะที่มีการดำรงตำแหน่งแล้วก็มีการโยกย้ายนายถวิลจะสามารถดำรงตำแหน่งในปัจจุบันได้หรือเปล่าซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ รัฐบาลก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะทำหนังสือไปสอบถามต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อไปด้วย
สภาเนี่ยนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะนายยิ่งลักษณ์หนึ่ง ต่อมาเปลี่ยนตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปเลย พ้นไปเก้าเดือนแล้ว แล้วเพิ่งจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แต่หลายท่านก็เปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมเนี่ยนะครับคือสมมติยกตัวอย่างบางท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ย นะว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปเป็นรัฐมนตรีอีกกระทรวงหนึ่ง แต่ทำนองนี้ก็จะมี อยู่เยอะครับ
รวมถึงตำแหน่งของนายกด้วยไหมคะที่ตอนนั้นยังไม่ได้ควบรัฐมนตรีกลาโหม
ของท่านนายกนี่จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวในตอนยิ่งลักษณ์หนึ่ง ต่อมาท่านเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยอันนี้จะอีกแบบหนึ่ง แต่รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยนะครับ เป็นรัฐมนตรีที่พ้นไปแล้วนะฮะตำแหน่งนั้นพ้นไปแล้วแล้วก็ได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งอื่นก็มีหลายท่านก็จะถามศาลรัฐธรรมนูญว่าความหมายที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยในกรณีอย่างนี้นะครับความหมายของท่านคืออะไร
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษวันนี้ยังมีมติให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและดำเนินการเดินหน้าจัดให้มีการเลือกตั้งโดยคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ค่ะก็จะทำหน้าที่รักษาการต่อไปซึ่งรัวจะร่วมกับกกต.นะคะในการกำหนดรายละเอียดในการเลือกตั้งโดยวันนี้ในที่ประชุมก็จะหารือถึงเรื่องของการเดินหน้าด้วยเพราะว่าตอนนี้ทำหนังสือสอบถามไปยังกกต.แล้วว่าจะสามารถพูดคุยประสานเดินหน้าจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆได้หรือไม่ไปฟังเสียงกันค่ะ
ซึ่งแน่นอนรัฐบาลรักษาการก็มีหน้าที่หลักๆอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องที่จะต้องให้มีการเลือกตั้ง หรือให้มีรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับ นั่นก็คือรัฐบาลใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก็ต้องมีการเลือกตั้งนะครับ เมื่อมีรัฐบาลใหม่เรียบร้อย รัฐบาลรักษาการนี้ก็จะหมดหน้าที่ไป อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับให้มีการเลือกตั้งนะครับ โดยรวดเร็วนะอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็ต้องประสานงานกับกกตไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบรายชื่อรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแล้วก็ร่วมลงมติเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีอาจส่งผลให้ต้องพ้นตำแหน่งก็ประกอบไปด้วยนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีนายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารขณะเดียวกันค่ะจนถึงขณะนี้นะคะก็ยังคงมีคณะรัฐมนตรี ยี่สิบสี่ คนค่ะที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งและมีรัฐบาลใหม่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งในการปรับคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ห้านั่นเองค่ะ